ยังจำกันได้หรือเปล่า คิดถึงพวกเรากันไหมครับ
คั่นกู 2gether Live On Stage ทุกซีนประทับใจจะกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม กับโชว์สุดพิเศษที่ชวนทุกคนมาใกล้กัน แบบไม่มีอะไรคั่นกลางของเหล่านักแสดงที่คุณชื่นชอบ จากซีรีส์เพราะเราคู่กัน พบกับไบร์ท วชิรวิชญ์ วิน เมธวิน ไมค์ ชินรัตน์ ท็อปแท็บจิรกิจ เดรก สัตบุตร แฟรงค์ ธนัตถ์ศรันย์ เจเจ ชยกร ข้าวตัง ธนวัฒน์ กันสมายชนะกัน กาย ศิวกร กันต์ กรวิชญ์ เลิฟ ภัทรานิษฐ์ และฟิล์ม รชานันท์ คั่นกู 2gether Live On Stage 17 และ 18 ตุลาคมนี้ ยูเนี่ยน ฮอลล์ ชั้น F6 ศูนย์การค้ายูเนี่ยน มอลล์ บัตรราคา 7,500 บาท 5,500 บาท 4,000 บาท 3,000 บาท และ 2,000 บาท เริ่มจำหน่ายบัตรเสาร์ที่ 5 กันยายนนี้ 10 โมงเป็นต้นไป ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา และดูสดผ่าน V Live Plus ในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมนี้ จำหน่ายบัตร 15 กันยายน ราคา 2,400 V Coins ใน V Live Plus แล้วมาใกล้กันนะครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที อีโดโล น้ำผลไม้ดอยคำ ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ ทาง V Live Application